สวัสดีค่ะ ดิฉันพิชยาพร โพสง่าค่ะ วันนี้ชมรมพุทธศาสตร์สากลนะคะ ได้จัดงาน V-Cheer Honor Award เพื่อมอบโล่เกียรติคุณให้กับนิสิตนักศึกษาจากทุกสถาบันที่ร่วมกันมาเป็นพี่ V-Cheer ในวันรวมพลังเด็กดี V-Star ที่ผ่านมา เราไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ ซึ่งสำหรับสถาบันที่ได้รับโล่เกียรติยศได้แก่ รางวัลเกียรติยศเยาวชนผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลก ระดับอุดมศึกษาประจำปีการศึกษา 2556 ประเภทยอด V-Cheer สูงสุดระดับประเทศ อันดับที่ 1 ได้แก่ชมรมสมาธิและศีลธรรม สถาบันมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ อันดับที่ 2 ชมรม V-Star คลับ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ อันดับที่ 3 คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ชมเชยอันดับ 1 ชมรมพุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และรางวัลเกียรติยศเยาวชนผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลก ระดับอุดมศึกษาประจำปีการศึกษา 2556 ประเภทศูนย์เครือข่ายยอดกัลยาณมิตร ได้แก่ชมรมพุทธศิลป์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นอกจากนี้ยังมีผู้ที่ได้รับรางวัลเกียรติบัตรอีกหลายสถาบันเลยค่ะ ขอแสดงความยินดีและอนุโมทนาบุญกับทุกสถาบันที่ได้รับรางวัลในวันนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ฟังความรู้สึกของพวกเขากันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ได้รับรางวัลอะไรคะ
อ๋อครับผมก็เป็นตัวแทนจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับผมวันนี้ก็ได้รับรางวัลประเภทศูนย์เครือข่ายยอดกัลยาณมิตรนะครับผมก็คือว่า จากที่เราจะได้ตาม V-Cheer จากมตัวเองแล้วนะครับผมก็ได้ไปตาม V-Cheer จากมข้างๆของเรานะครับผมในจังหวัดเดียวกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่แล้วก็มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับผม
แล้วความรู้สึกที่ได้รับรางวัลในวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจมากเลยครับที่ได้มาทำแบบหน้าที่แบบเป็น V-Cheer นะครับแล้วก็ตาม V-Cheer มข้างเคียงนะครับมาร่วมกันเป็น V-Cheer มาร่วมกันสร้างความดีครับก็รู้สึกประทับใจมากกับที่บุญที่เราได้รับนะครับผม
ต้องขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ครับสาธุครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ได้รับรางวัลอะไรคะ
อ๋อวันนี้ก็ได้รับรางวัลยอด V-Cheer สูงสุดระดับประเทศนะครับก็เป็นตัวแทนของมหาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับ
ค่ะ ทำหน้าที่อะไร ทำไมถึงได้รับรางวัลนี้คะ
ก็รางวัลนี้นะครับก็มาจากการทุ่มเทนะครับในการตาม V-Cheer ในสถาบันครับเพื่อที่จะมาเป็น V-Cheer นะครับก็เรียกว่าได้ว่าน้องๆทางคณะกรรมการชมรมครับแล้วก็
ค่ะ
น้องชมรมครับก็ได้ทุ่มเทกันอย่างมากเลยนะครับในการที่ช่วยกันตาม V-Cheer ในสถาบันนะครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้รับรางวัลนี้
ก็รู้สึกดีใจมากเลยครับที่ได้รับรางวัลนี้นะครับเพราะว่าเป็นรางวัลที่ทำให้เราได้นึกถึงนะครับประสบการณ์ที่เราได้ทำหน้าที่ V-Cheer ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ได้รับรางวัลอะไรคะ
รางวัลตามยอด V-Cheer สูงสุดอันดับ2ครับ
แล้วทำอย่างไรคะถึงได้มียอด V-Cheer สูงสุดเป็นอันดับ2เลย
ทำอย่างไรก็ติดตามนะครับ ตามเพื่อนๆชวนเพื่อนๆ โดยการที่ผมเป็นตัวแทน ผมเป็นประธานสาขาของมหาวิทยาลัยครับ แล้วก็ติดตามบอร์ดประกาศของต่างๆ ตามมหาวิทยาลัย แล้วก็ตามหอพักครับ
รู้สึกอย่างไรคะที่ได้รับรางวัลนี้
ก็รู้สึกยินดีนะครับ ปลื้มมากที่ได้ ทำมาอย่างเต็มที่แล้ว พอมาวันนี้ก็ได้รับผลประสบความสำเร็จ เพื่อนๆทุกคนในมหาวิทยาลัยก็ยินดีด้วยเช่นกันครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ได้รับรางวัลอะไรคะวันนี้
รางวัลที่ได้รับก็คือยอด V-Cheer สูงสุดลำดับ3นะครับ
ทำอย่างไรคะถึงได้ยอด V-Cheer สูงสุดเป็นอันดับ3เลย
ทำอย่างไรก็คือผมเป็นตัวแทนของคณะครุศาสตร์นะครับจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์นะครับในการติดตามน้องๆที่อยู่ในมหาวิทยาลัยนะครับเพื่อที่จะเข้าร่วมกิจกรรม V-Cheer ก็คือเป็นผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกนะครับ
ค่ะ แล้วรู้สึกอย่างไรคะ
ความรู้สึกที่ได้รับรางวัลนี้นะครับรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากนะครับซึ่งเป็นรางวัลแรกเลยที่ได้ในระดับประเทศนะครับ
ค่ะ ค่ะ
รู้สึกปลื้มเป็นอย่างมากครับเมื่อทราบข่าวจากพี่ๆจากทาง V-Cheer นะครับโทรไปแจ้งบอกว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ได้รับรางวัล
ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจรวมทั้งเพื่อนๆก็ดีใจเช่นเดียวกันครับ
ยินดีด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ได้รับรางวัลอะไรคะ
ตามยอด V-Cheer สูงสุดระดับประเทศชมเชยระดับหนึ่งค่ะ
ค่ะ แล้วทำอย่างไรถึงได้มาเป็นรางวัลชมเชยอันดับหนึ่งเลย
อ๋อก็ทุกคนค่ะในชมรมนะคะก็จะตามยอดน้องๆจากตามสาขาหรือตามห้องค่ะที่ เป็นอาจารย์ค่ะอาจารย์ของที่ทำกิจกรรมชมรมด้วยค่ะแล้วก็ตามยอดจากตรงนั้นมาค่ะและน้องๆที่เรียนกับอาจารย์ค่ะก็เราก็จะไปบูมในห้องที่อาจารย์สอนค่ะเราจะทำกันเป็นทีมเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะจึงจะได้โล่นี้มาค่ะ
เรียกว่าทุ่มเทนะคะ
ค่ะ
หลังจากที่ประสบความสำเร็จแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
มีความสุขมากๆเลยค่ะประทับใจค่ะที่เราเนี่ยได้ตั้งใจแล้วก็ตั้งใจมาอย่างเต็มที่ค่ะเพราะทุกคนทำกันเป็นทีมค่ะเราจึงได้รับรางวัลเกียรติยศ อันนี้มาค่ะ
ค่ะ ยินดีด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศในงาน V-Cheer Honor Award ค่ะ ดิฉันพิชยาพรพสง่ารายงาน